นักร้องหนุ่มเซ็งโดนยกเลิกคอนเสิร์ตก่อนขึ้นโชว์เรียกได้ว่าชาวโซเชียลยกให้เป็นไอดอลเลยทีเดียวสำหรับบี้ทัศภาคสามีของ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ล่าสุดเจ้าตัวนานๆที่จะได้ออกงานอีเวนต์สักทีอยู่ๆโดนยกเลิกกระทันหัน ไล่มาตั้งแต่การยกเลิกคอนเสิร์ตอาร์ตโรดโชว์แบบกระทันหันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งหนุ่มบี้เผยว่าก็ตกใจเช่นเดียวกับแฟนๆเพราะรู้ข่าวก่อนที่คอนเสิร์ต จะเริ่มเพียง3 ชั่วโมงเท่านั้นโดยบี้เล่าว่าได้รับแจ้งว่าคอนเสิร์ตถูกยกเลิกกระทันหันทั้งที่กำลังนอ อ้างแต่งหน้าอยู่ในโรงแรมเมื่อเวลาราว 16 นาฬิกาคอนเสิร์ตจะเริ่มในเวลา 19 นาฬิกา เจ้าตัวไม่ได้ถามรายละเอียดเพราะถือว่าเป็นเรื่องของผู้จัดงานทั้งสองประเทศ แต่ก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ขึ้นเวทีเพราะห่างเวทีคอนเสิร์ตมานานจึงคิดถึงเวทีและซ้อมเต็มที่ และอยากให้แฟนๆได้เห็นโชว์ครั้งนี้ของตนเพราะแฟนๆก็น่าจะคิดถึงเช่นเดียวกัน แถมแฟนๆหลายคนยังไปรอที่หน้างานแล้วขอโทษแฟนๆด้วยที่ต้องรอเก้อ ส่วนเรื่องค่าตัวทางผู้จัดงานรับผิดชอบจ่ายเต็มราคาตามข้อตกลงให้เรียบร้อยแล้ว ก็สงรู้สึกเห็นใจผู้จัดงานจึงบอกไว้ว่าถ้าครั้งหน้าได้จัดงานอีกบี้ยินดีลดค่าตัวให้